โอเคครับอาจารย์นิเวศครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับจากบ้านตุ๊กตุนหุ่นกระบอกไทยนะครับ
ครับผม
วันนี้ก็มาทำกิจกรรมการประดิษฐ์หุ่นกระบอกไทยจิ๋วกันนะครับที่หออัครศิลปินนะครับก็เรามาดูครับบรรยากาศก็จะมีน้องๆนะครับจากนาฏศิลป์จากเด็กเล็กๆครับมาทำหุ่นกระบอกไทยจิ๋วกันแล้วก็ทำเสร็จแล้วเอากลับไปบ้านเลยครับเป็นที่ระลึกถือว่าเป็นหุ่นกระบอกตัวแรกและตัวเดียวในชีวิตนะครับที่ไม่มีใครเหมือนนะ
อ๋อ อาจารย์นี่ก็คือเรามีหุ่นตัวหุ่นสำเร็จรูปมาก่อน
ใช่ครับใช่จริงๆเนี่ยถ้าตามเดิมเราต้องมีการปั้นมือการประกอบตัวแต่ว่าด้วยเวลาที่มันน้อยเนี่ยเราก็ทำสำเร็จมาให้ระดับเดิมแล้วก็ให้น้องๆได้ระบายสีกันแล้วก็ให้ทำงานศิลปะเป็นของตัวเองนะครับผม
แล้วก็ ครับ อ่า อ๋อก็คือระบายหน้า
ใช่ครับใช่ใช่อย่างน้อยให้เขารู้ว่ากลไกของหุ่นกระบอกมีอะไรบ้างมันเป็นศิลปะที่ง่ายๆนะครับ
ประมาณนี้ใช่ไหมครับ อ๋อ ครับผมมาดูตัวนี้
ครับผม ครับนี่ก็น้องๆเด็กๆเล็กๆเลยครับก็
อ๋อก็คือทำได้หมดเลยทุกคน
ทำได้หมดครับทุกเพศทุกวัยทุกอายุครับ
เป็นเล่นหมดเลย ไหนดูโชว์ผลงานหน่อยสิ
โชว์ผลงานให้ดูหน่อยสิครับ
โชว์ให้ครูดูหน่อยโชว์ผลงานครูดูอันนี้ยังไม่วาดเลยอ่ะ
ยังไม่ได้วาดหน้าเลย
อันนู้นวาดแล้วอันนี้ของใครสวยยัง ของครู
<laughs>
ไหน เราวาดเป็นยังไงบ้างเล่าให้ฟังหน่อย ยังไม่ได้วาดเลยเดี๋ยวจะได้กลับบ้าน
ยังไม่ได้วาด <laughs> ครับ
อ๋อไม่เป็นไรครับอันนี้ก็เป็นเด็กก็เป็นกิจกรรมให้ทำนะ
ใช่ครับให้เด็กๆได้เรียนรู้อย่างน้อยคืออย่างน้อยเขาให้เขารู้จักคำว่าหุ่นกระบอกนะครับส่วนว่าต่อไปเขาจะชอบเขาจะหัดเชิดก็ว่ากันอีกทีหนึ่งแต่อย่างน้อยเขาได้เห็นก่อนนะครับ
อ่า ก็คือดีกว่าไปเล่นในตุ๊กตุ่นของฝรั่งก็คือให้มาลองได้รู้จักความเป็นไทยบ้าง
ใช่ครับใช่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 ครับ
ผ่านครูก็บอก
ใช่ครับ
ดีไหมสวยไหม สวยชอบไหม ชอบ
<laughs>
ได้ครับผู้ใหญ่ก็ทำได้ใช่ไหมครับ
ผู้ใหญ่ก็ทำได้เลยครับทุกเพศทุกวัย
อันนี้ก็เป็น
นี่เป็นตัวอย่างครับ
อาจารย์เดี๋ยวหยิบอันสำเร็จรูปให้หน่อย
ตัวอย่างให้ดู ที่จริงมันก็เชิดได้ตามปกติเลยนะ
อ๋อก็คือช่วยได้ปกติเลย
เชิดได้ปกติครับ ที่มาของหุ่นกระบอกคือลำตัวจะเป็นทรงกระบอกที่ใช้ก้านลูกโป่งนะครับ
อ๋อเอามือใส่เข้าไปอย่างเงี้ยอาจารย์
แล้วก็จะมีแขนสองข้างในการเชิดแต่นี่เชิดลำบากนิดหนึ่งเพราะมือเราใหญ่นะครับแล้วก็สามารถลำได้ตามปกตินะฮะ
อ๋อก็คือเชิดลำได้
ใช่เหมือนกับตัวใหญ่เลยครับ
อ๋อครับผม
นะฮะง่ายๆ
เท่เลยอาจารย์
ตายนะครับตัวฉานโกรธร้องไห้ทำยังไงถ้าเดิน
อ๋อก็ อย่างนี้ก็คือมาฝึกรำพร้อมกันได้มารำด้วยกันได้
ใช่ครับใช่ครับนี่ก็เป็นศิลปะง่ายๆครับให้เด็กได้ร่วมกิจกรรมกัน
ได้ อันนี้ก็คือ อันนี้คือเขียนแต่งหน้าเรียบร้อยแล้ว
ใช่เรียบร้อยแล้วครับ ไอ้นี่เด็กๆเขาเขียนเก็บเอาไว้ให้พวกเราเป็นที่ระลึก
อ๋อได้ครับผม
เลยครับ
อันนี้ก็มี เขียนได้หมดเลยเนาะ
ใช่ฮะ
แล้วตัวใหญ่อันนี้อาจารย์
งั้นตัวใหญ่นี่คือ
ขอโทษนะครับ
ครั้งนี้เป็นครั้งพิเศษที่เราทำหุ่นกระบอกเพื่อแสดงความไว้อาลัยกับพระพันปีนะครับเราก็เลยทำหุ่นกระบอกให้เป็นโทนสีขาวๆก็มีสีดำด้วยมีหลายตัวครับที่แสดงไปเมื่อตอนเช้าแล้วก็ได้ประพันธ์เพลงใหม่
ครับผม อืม ครับผม
จากคุณปวลีพิเกนะครับเพื่อการแสดงไว้อาลัยแต่พระพันปีโดยเฉพาะเลยนะครับแล้วก็ทำการแสดงมาให้กับท่านผู้ชมได้น้อมรำลึกถึงพระองค์ท่านด้วยครับผม
ได้ ได้ครับ อันนี้อาจารย์ก็ทำตั้งแต่
ครับหุ่นตัวนี้นะครับชฎาเนี่ยนะหุ่นตัวนี้อายุประมาณ30ปีแล้วครับ
ชฎาเลย โอ้
30ปีแล้วครับแต่ว่าเรามาเปลี่ยนเสื้อผ้าเป็นโทนสีใหม่นะฮะ
ออกมาเปลี่ยนเสื้อผ้า ก็คือ
ใช้ทองคำเปลว 100% นะครับคริสตัลแท้นะครับ
อ๋อ ก็คือผ่านออกงานมาหลายหลายงานแล้ว
ถูนี่เป็นแสดงเป็นร้อยๆรอบแล้วครับ
แสดงมา อาจารย์ก็เปลี่ยนแล้วเครื่องทรงอาภรณ์พวกนี้
ครับเครื่องทรงครั้งนี้คือจะเป็นทรงที่ง่ายๆนะครับตอนนี้เราก็เลยจะทำเครื่องทรงใหม่นะครับซึ่งจะมีความประณีตกว่านี้เยอะนะครับต้องอาศัยเวลาสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับผม อ๋อ อ๋อครับผมส่วนตัวชฎานี้ของเก่า
ครับผม นี่ของเก่าล้วนๆเลยครับ
ของเก่ามา
หุ่นหน้านี้ประมาณเกือบ30 ปีครับ
สวยครับอาจารย์
ครับผมครับ
สวยส่วนอันนี้ครับอันนี้พ่อแก่
อันนี้เป็นพ่อแก่ครับอันนี้เป็นพ่อแก่ที่เราไปการแสดงที่ไหนทุกครั้งเนี่ยเราต้องอัญเชิญพ่อแก่ไปด้วยถือว่าเป็นครูของพวกเรานะครับ
ก็จะเอาไปด้วยเป็นเดินไปด้วย เป็นครูนะครับแล้วก็จะทรงชุด
ครับผม
เป็นอย่างนี้เลยใช่
ใช่ครับเป็นฤาษีแล้วครับผมครับนั่นแหละครับ
ได้แต่ว่าอาจารย์ก็ออกเป็นชุดดำมาด้วย
ใช่ครับเป็นชุดขาวดำ
ในเข้าเทศกาลแล้วตรงนู้นอาจารย์พาไปเลยอันนั้นเป็นคนชง
ใช่ครับ นั่นแหละครับ
คนเชิด
นะครับนี่ก็เป็นน้องๆจากชมรมรักหุ่นกระบอกไทยบ้านตุ๊กตุ่นนะครับแล้วก็เป็นนิสิตจากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งมาหัดเชิดกับพวกเราแล้วก็ให้น้องๆได้ออกงานได้แสดงฝีไม้ฝีมือกันนะครับนี่ก็จะเป็นหุ่นในการแสดง
อ๋อครับ
ถวายความไว้อาลัยแด่พระพันปีหลวงนะครับ
อ๋อก็คือเป็นทรงชุดดำนะครับทรง
ใช่ครับเป็นทรงชุดขาวดำทั้งหมดครับผม
ชุดขาวดำอันนี้ก็คือออกแสดงตามงานเดี๋ยวมีงานกาชาดอาจารย์ก็ต้องไป
ครับครับผมครับ
งานกาชาดแล้วก็มีที่สวนหลวงร.9
ใช่หลายที่ครับตอนนี้ก็ไปหลายๆที่ครับ
ไปใช่ไหม ที่งานกาชาดเดี๋ยวต้องไปตามถ่าย
ครับผมครับ ครับผมครับ
เมื่อกี้ถ่ายได้นิดนึงแล้วอ๋อก็จะมีหลายตัวนะครับ
<laughs> หลายตัวครับหลายตัวมากครับ
ตัวผ้าเนี่ยอาจารย์ก็ออกเองใช่ไหมครับอ๋อถือไม่ว่ามันจัดแสดงเลย
ครับ ครับ
ตัว
หัวนี่จะเป็นหัวแบบโบราณทั้งหมดครับอายุประมาณเกือบ30 ปีแต่ว่าผ้านี่ยังเป็นเรื่องผ้ากำมะลออยู่นะครับยังไม่ได้เป็นผ้าที่เราปักจริงแต่เรากำลังจะปักจริงทั้งหมดนะครับจะ
อ๋อ อ๋อ
สวยงามกว่านี้เยอะครับแต่อย่างน้อยเนี่ยวันนี้เราได้ทำอะไรให้เห็นนะครับว่าเราถวายความจงรักภักดีแต่พระองค์ท่านด้วยเวลาที่เราไม่ทันตั้งตัวกันจริงๆ
ครับ
นะครับผม
ในส่วนตัวสนิมที่มาพรอาจารย์ก็ออกแบบ
ทำเองครับใช่ทำเองทั้งหมดครับ
ก็คือทำเองได้หมดตอนนี้บ้านหุ่นบ้านตุ๊กตุ่นไทยก็ทำได้หมดทุกอย่างตั้งแต่อาภรณ์
ใช่ครับ ทำได้หมดครับทุกอย่างเลยครับถ้ามีโอกาสไปเยี่ยมชมที่บ้านตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอกไทย
ได้ครับเดี๋ยว
มีหุ่นกระบอกกว่า700ตัวแล้วครับเพื่อให้ชมกันนะครับแล้วก็ต้นปีหน้าเราจะได้ชมหุ่นกระบอกไทยเรื่องพระรอนะครับ
700 ตัวได้ครับเดี๋ยวเข้าตามไปครับ รอ
แล้วก็เรื่องพระพุทธเจ้าเดอะซีรีส์นะครับซึ่งจะ on air ทางสถานีโทรทัศน์ไทย PBS ด้วยนะครับ
ได้อ๋อ ออกมาออกอากาศเลย
ใช่ครับ
แล้วที่อาจารย์ทำตัวซีรีส์วายอ่ะ
ครับผมครับ
แสดงไหมยัง
แสดงไปแล้วครับสำหรับในโซเชียลมีเดียตอนนี้เรากำลังทำการแสดงสดเร็วๆนี้นะครับดูอีกทีว่าจะเป็นเดือนไหนนะครับ
อ๋อ ครับผม อ่อนช้อยนะก็เป็นเอกลักษณ์เนาะ
ใช่ครับเก่าหมดแล้วครับเนี่ยเริ่มห่างเริ่มชำรุดเดี๋ยวเราก็ต้องมีการทำใหม่เพื่อให้หุ่นมีความสวยงามมากขึ้นนะครับนี่ถือว่า หุ่นดั้งเดิมเลยครับเก่ามาก30 ปีครับ 30 ปี
ก็ดีนะครับให้ เด็ก ได้มาชมของจริงเนาะสวยครับ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ใช่
ส่วนน้องๆก็น่าสนใจทุกคน
ใช่ครับอย่างน้อยให้เขาได้สัมผัสศิลปะหุ่นกระบอกไทยส่วนเขาจะชอบหรือไม่ชอบ
ได้
ดูกันไปอีกทีนึงเพราะต้องใช้เวลานะครับผมครับ
ได้ อาจารย์ครับพูดถึงพระพันปีหลวงนิดนึงก็อย่างของอาจารย์ที่ทำเรื่องหุ่นกระบอกเรื่องอะไรเนี่ยพระพันปีหลวงก็เป็นแรงบันดาลใจใช่ไหมครับ
โอ้โห ครับ จริงๆว่าพระพันปีหลวงท่าน ทรงอุปการะศิลปะไทยทุกแขนงนะครับทั้งโขนละครหุ่นกระบอกไทยก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของงานนาฏศิลป์ไทยนะครับก็เราก็จะพยายามสืบสานศิลปะไทยนะครับตามที่ท่านได้อนุรักษ์เอาไว้อย่างน้อยเราเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับที่ท่านมีพระคุณต่อประเทศชาติเป็นอย่างมากการที่ท่าน จากไปในครั้งนี้ส่วนคตครับแล้วก็ เป็นความโศกเศร้าของพวกเรานะครับสิ่งหนึ่งที่เราจะทำได้คือการทำตามนะครับพระสวนีของท่านนะครับด้วยการอนุรักษ์ศิลปะไทยให้ได้มากที่สุดเพื่อให้ศิลปะไทยได้คงอยู่กับประเทศชาติแล้วก็เป็นการสร้างความภาคภูมิใจกับคนไทยทั้งทั่วโลกนะครับที่ได้ชมกันแล้วก็อยากจะสืบสานต่อไปเรื่อยๆจนหมดลมหายใจครับผม
อาจารย์ครับเราพูดถึงความเป็นไทยอาจารย์ถ่ายทอดความเป็นไทยผ่านตัวหุ่นกระบอกไทยให้น้องๆเนี่ยเราเห็นอะไร
ครับ ครับ
อันนี้เป็นสิ่งสำคัญใช่ไหมครับ
ครับจริงๆครับการอนุรักษ์ไทยเนี่ยถามว่าการอนุรักษ์ไทยแบบดั้งเดิมมันก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับแต่ว่าในการปรับตัวของพวกเราเหล่าศิลปินเนี่ยเด็กยุคใหม่มีการเปลี่ยนแปลงไปในสังคมซึ่งมีเทคโนโลยีมากมายนะครับฉะนั้นเนี่ยศิลปินก็ต้องมีการปรับตัวด้วยเพื่อให้ศิลปะไทยมันมีความเป็นร่วมสมัยนะครับแต่ว่าการร่วมสมัยเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องเปลี่ยนแปลงเป็นฝรั่งนะครับการร่วมสมัยคือทำยังไงให้ศิลปะไทยดั้งเดิมเนี่ยมีความงดงามและสามารถรับใช้สังคมได้ตลอดไปนี่คือสิ่งสำคัญเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ศิลปะไทยมีการเปลี่ยนแปลงมากนะครับแต่ว่าจะทำอย่างไรให้มันมีความยั่งยืนรับใช้สังคมและสำคัญเลยว่าส่งต่อให้กับเด็กๆยุคใหม่ได้ทำต่อไปได้อย่างสวยงามแล้วก็อย่างน้อยครับมีความภาคภูมิใจในความเป็นไทยนี่คือเป็นสิ่งที่เราทำมาตลอดทั้งชีวิตแล้วคิดว่าคงต้องทำต่อไปจนหมดแรงจนหมดลมหายใจนะครับเพื่อให้ศิลปะไทยคงอยู่กับประเทศไทยต่อไปนานๆครับผม
ได้ครับอาจารย์ครับฝากช่องทางติดต่อเผื่อใครสนใจอยากเยี่ยมชมหรืออยากติดต่อมาแสดงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ เร็วๆนี้นะครับทางชมรมนาฏศิลป์นะครับที่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยจะเปิดการอบรมหุ่นกระบอกนะครับก็ติดตามข่าวสารนะครับสามารถมาอบรมหุ่นกระบอกไทยได้นะครับในการเชิญนะครับแล้วก็บ้านตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอกไทยยังยินดีต้อนรับนะครับให้ทุกคนได้ไปเยี่ยมชมหุ่นกระบอกไทยที่บ้านตุ๊กตุ่นกว่า700ตัวนะครับแล้วก็ชมการแสดงแล้วก็ร่วมเวิร์กช็อปด้วยกันนะครับปีหน้าจะมีการแสดงเรื่องพระลอด้วยนะครับติดตามชมกันด้วยนะครับ
ได้แล้วก็ Facebook ของอาจารย์
แล้วก็ Facebook นะครับติดต่อได้ที่บ้านตุ๊กตุ่นหุ่นกระบอกไทยใช้คำว่าตุ๊กตุ่นไทยทุกช่องทางทุกโซเชียลมีเดียทั้ง YouTube ทั้ง Instagram TikTok หรือว่า Facebook นะครับผม
โอเคครับผมขอให้ประสบความสำเร็จครับอาจารย์ขอบพระคุณมากครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ